พัฒนาตนเองวันละนิด แต่ผลลัพธ์ที่ได้สุดทึ่ง การพัฒนาตนเองไม่จำเป็นต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่โต หรือกระทำในครั้งเดียว แต่เป็นกระบวนการสะสมความก้าวหน้าทีละนิดในแต่ละวัน ซึ่งเมื่อทำอย่างสม่ำเสมอและยาวนาน ผลลัพธ์ที่ได้จะน่าทึ่งและยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิด บทความนี้จะอธิบายถึงหลักการของการพัฒนาตนเองทีละเล็กละน้อย พร้อมทั้งขยายความให้ชัดเจนยิ่งขึ้น และยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง 1. ความสำคัญของการพัฒนาตนเองทีละเล็กทีละน้อย การเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตนเอง มักจะเริ่มต้นจากการกระทำที่เล็กน้อย เพราะการพยายามเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาอะไรในทันทีในระยะเวลาอันสั้น อาจทำให้เกิดความเครียด หรือแรงกดดันที่ทำให้ล้มเลิกไปก่อนที่จะเห็นผลลัพธ์ การทำสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน เช่น การอ่านหนังสือเพียง 10 นาที การออกกำลังกาย 15 นาที หรือการนั่งสมาธิ 5 นาที เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน การทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอมีพลังในการเปลี่ยนแปลงมากกว่าที่คิด เพราะการกระทำเหล่านี้สามารถสะสมเป็นความก้าวหน้าใหญ่ๆ ได้ในที่สุด ซึ่งเป็นเหตุผล ที่การพัฒนาตนเองทีละนิด เป็นแนวทางที่ดีเยี่ยมในการเปลี่ยนแปลงตนเองในระยะยาว ตัวอย่างเช่น การอ่านหนังสือวันละ10หน้า อาจดูเหมือนไม่มาก แต่หากคุณอ่านทุกวัน ภายใน1เดือนคุณจะสามารถอ่านหนังสือได้ประมาณ 300 หน้า ซึ่งเทียบเท่ากับการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งให้จบในเวลาอันสั้น และหากคุณทำเช่นนี้ตลอดทั้งปี คุณจะมีโอกาสอ่านหนังสือได้ถึง 12 ถึง 15 เล่ม ซึ่งความรู้และมุมมองที่ได้จากการอ่านหนังสือเหล่านั้น จะเปลี่ยนแปลงความคิด และวิธีการมองโลกของคุณอย่างมาก ในด้านสุขภาพเช่น การออกกำลังกายเพียง 15 นาทีต่อวัน ไม่ใช่การออกกำลังกายที่หนักมาก แต่การทำต่อเนื่องทุกวัน จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น และช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้ดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะพบว่าร่างกายมีความทนทานต่อความเครียด และสามารถรับมือกับงานที่ต้องใช้พลังงานได้ดียิ่งขึ้น 2. สร้างนิสัยด้วยการทำซ้ำ การสร้างนิสัยที่ดี เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากการทำสิ่งเดิมซ้ำๆเป็นประจำ เมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องนานพอ มันจะกลายเป็นกิจวัตรที่เราทำโดยไม่ต้องคิดมาก ซึ่งการพัฒนาตนเองเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ช่วยให้เราสร้างนิสัยใหม่ได้ง่ายขึ้น เมื่อสิ่งเหล่านี้กลายเป็นนิสัย เราจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ โดยไม่ต้องพยายามมากนัก การฝึกทำซ้ำๆ จึงเป็นหลักการที่สำคัญมากในการพัฒนาตนเอง เพราะนิสัยที่ดีเป็นเหมือนการลงทุนระยะยาวที่ผลตอบแทนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฝึกออกกำลังกาย หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ยิ่งทำซ้ำมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ยิ่งเพิ่มพูนและมั่นคงมากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการฝึกสมาธิเพื่อช่วยให้จิตใจสงบ และมีสมาธิ การฝึกนั่งสมาธิวันละ 5 นาทีอาจดูเหมือนเป็นการเริ่มต้นที่น้อย แต่การทำเช่นนี้ทุกวันเป็นเวลาหลายเดือน จะทำให้คุณสามารถนั่งสมาธิได้เป็นระยะเวลาที่นานขึ้น โดยไม่รู้สึกท้อแท้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถในการโฟกัส และลดความเครียดในชีวิตประจำวันได้อย่างเห็นผล ถ้าคุณต้องการพัฒนาทักษะการใช้ภาษา เช่น การเรียนรู้ภาษาใหม่ การเรียนรู้คำศัพท์วันละ 5 คำอาจดูเป็นเรื่องเล็ก แต่การทำซ้ำแบบนี้ไปทุกวัน จะช่วยให้คุณมีความรู้คำศัพท์มากขึ้นในทุกๆวัน และเมื่อทำติดต่อกันเป็นเวลา 6 เดือน คุณจะมีคลังคำศัพท์มากกว่า 900 คำ ซึ่งจะช่วยให้คุณสื่อสารได้ดีขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้นในการใช้ภาษา 3. จัดการกับความไม่สมบูรณ์แบบ หนึ่งในอุปสรรคสำคัญของการพัฒนาตนเองคือ ความคาดหวังในความสมบูรณ์แบบ หลายคนมักจะท้อแท้เมื่อสิ่งที่ทำไม่ได้ออกมาสมบูรณ์ หรือไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง การพัฒนาตนเองทีละนิด ช่วยให้เราสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการกับความไม่สมบูรณ์แบบ และยอมรับมันได้การทำสิ่งเล็กๆ โดยไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ที่สมบูรณ์ในทันที จะช่วยให้เรามีความอดทน และสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง การฝึกฝนสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามเป็นเวลานาน อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้ในบางครั้ง แต่การทำทีละนิด และไม่กดดันตัวเองให้สมบูรณ์ในทุกครั้ง จะช่วยลดความเครียดและความกลัวที่จะล้มเหลว การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดในแต่ละวัน เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนา และเป็นวิธีที่ทำให้เราก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น นักเขียนที่ต้องการเขียนหนังสือ มักเริ่มต้นด้วยการเขียนวันละเพียงไม่กี่ร้อยคำ การเขียน 300 คำต่อวัน อาจดูเป็นเรื่องเล็ก แต่การทำเช่นนี้ทุกวัน จะช่วยให้สามารถเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเสร็จได้ภายในเวลาไม่กี่เดือน และเมื่อทำไปเรื่อยๆ ทักษะการเขียนของพวกเขาจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น 4. การเห็นผลลัพธ์ที่สะสม จากการกระทำเล็กๆ หนึ่งในผลลัพธ์ที่น่าทึ่งจากการพัฒนาตนเองวันละนิดคือ การเห็นผลลัพธ์ที่สะสมกันจนกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การพัฒนาตนเองในแต่ละวันอาจไม่ได้เห็นผลทันที แต่เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่เติบโต และขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ นี่คือ พลังของการกระทำเล็กๆ ที่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างยิ่งใหญ่ การสะสมความสำเร็จจากสิ่งเล็กๆ ทำให้เราเห็นภาพรวมของความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นในระยะยาว และสร้างแรงจูงใจให้เราทำสิ่งดีๆ ต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุด นี่คือเคล็ดลับของการเติบโตที่ไม่หยุดยั้ง ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณออมเงินเพียงวันละ 100 บาท ภายใน 1 ปีคุณจะมีเงินสะสมถึง 36 500 บาท การเริ่มต้นออมเงินเล็กน้อยเช่นนี้ ช่วยสร้างวินัยในการจัดการเงิน และเมื่อเงินสะสมเพิ่มขึ้น คุณอาจใช้เงินเหล่านั้นในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้น ทำให้มีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ในเรื่องของสุขภาพจิต การฝึกฝนวิธีคิดบวกและเขียนบันทึกความรู้สึกดีๆวันละนิด สามารถช่วยเสริมสร้างทัศนคติเชิงบวก และลดความเครียดในชีวิตได้มาก เมื่อเราฝึกฝนการมองโลกในแง่ดีทุกวัน และสะสมความคิดเหล่านี้ไปเรื่อยๆ จิตใจของเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป เราจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างมั่นคง และมีความสุขมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว 5. สร้างแรงบันดาลใจให้ตนเองอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาตนเองทีละเล็กละน้อย ต้องอาศัยแรงบันดาลใจ และความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ การมีเป้าหมายเล็กๆ ในแต่ละวันทำให้เรามีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จ การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ และย่อยให้เล็กลงจะช่วยให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายใหญ่ได้ในที่สุด การพัฒนาตนเองวันละนิด ยังทำให้เรารู้สึกถึงความสำเร็จในทุกๆวัน ซึ่งจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราก้าวต่อไปได้เสมอ นอกจากนี้ การพัฒนาตนเองเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ ยังช่วยให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจากความผิดพลาด หรือความสำเร็จเล็กๆ ที่เกิดขึ้น เมื่อเราทำสิ่งต่างๆ ด้วยแรงบันดาลใจที่ดี การเปลี่ยนแปลงและการเติบโตของตัวเอง จะเป็นเรื่องที่ยั่งยืน และมีความสุขมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น การตั้งเป้าหมายเล็กๆ ในการออกกำลังกาย เช่น การวิ่งวันละ 1 กิโลเมตร หรือการทำโยคะทุกเช้าก่อนเริ่มงาน สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกถึงการเติบโตของตัวเอง เมื่อเราทำได้สำเร็จ เราจะรู้สึกภูมิใจและกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ จนการออกกำลังกายกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน การตั้งเป้าหมายเล็กๆในการเรียนรู้ เช่น เรียนภาษาใหม่วันละ 10 นาที สามารถช่วยให้คุณสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาทักษะของตัวเอง เมื่อคุณเห็นว่าทุกวัน คุณเข้าใจมากขึ้น แม้จะเป็นความรู้เพียงเล็กน้อย แต่ความสำเร็จเล็กๆเหล่านี้ จะทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ และมีพลังที่จะเรียนรู้ต่อไป 6. การเปลี่ยนแปลงระยะยาวเกิดจากการสะสม การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน มักจะเกิดจากการกระทำเล็กๆ ที่สะสมกันในระยะยาว ความสำเร็จในชีวิตมักไม่ใช่ผลลัพธ์ของการกระทำเพียงครั้งเดียว แต่เป็นผลลัพธ์ของการสะสมความพยายาม และความอดทนมาอย่างยาวนาน การพัฒนาตนเองวันละนิดช่วยให้เราค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องกดดันตัวเองเกินไป ยิ่งเราทำสิ่งเล็กๆ ต่อเนื่องนานเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้จะยิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น การสะสมความสำเร็จทีละเล็กละน้อย จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการพัฒนาตนเอง และก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิต ตัวอย่างเช่น การเริ่มต้นเรียนรู้เครื่องดนตรี เช่น การฝึกเล่นกีตาร์วันละ 10 นาที เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน คุณจะพบว่าทักษะการเล่นกีตาร์ของคุณดีขึ้นอย่างน่าทึ่ง จากที่เคยเล่นไม่ได้เลย คุณอาจสามารถเล่นเพลงง่ายๆได้อย่างคล่องแคล่ว การฝึกฝนทักษะการวาดภาพ หากคุณเริ่มต้นด้วยการวาดภาพวันละ 5-10 นาที แม้จะไม่เห็นผลลัพธ์ทันที แต่หลังจากที่ฝึกไปเป็นระยะเวลาหนึ่ง คุณจะเห็นพัฒนาการในผลงานของคุณอย่างชัดเจน ทักษะที่สะสมจากการฝึกฝนละเล็กน้อยนี้ จะทำให้คุณสามารถสร้างผลงานที่ดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง การพัฒนาตนเองทีละนิด นั้นอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่ความจริงแล้ว มันเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และยั่งยืนในชีวิต การทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ ไม่เพียงแต่ทำให้เราพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน แต่ยังช่วยให้เรามีความมั่นคงทางจิตใจ และมีความสุขในชีวิตประจำวัน หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1%ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ